รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ <laughs> แหม คุณพระช่วยมาแล้วครับทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นทางโมโนนายทีวีแห่งนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงเต็มรูปแบบคุณพระช่วยครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวในคุณพระช่วยวันนี้นะครับสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วซึ่งจะขอนำเสนอเรื่องราวของการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักมาตลอดระยะเวลา
ใช่ ครับ
60 ปีเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีชีวิตและความอยู่ดีกินดีนะครับผม
แล้ววันนี้นะครับเรามาพูดคุยกับตัวแทนของชาวบ้านนะครับ
ครับ
คนที่ได้รับแนวคิดหลักของโครงการในพระราชดำรินั้นนะครับ
นะครับภายใต้โครงการสู้วิกฤตเศรษฐกิจด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยกอรมนนะครับเป็นผู้ที่ให้ความรู้เมื่อได้รับความรู้แล้วก็นำสิ่งดีๆนั้นนะครับไปนะฮะพัฒนานะครับในที่สุดชีวิตก็ดีขึ้นนะครับสักครู่กลับมาติดตามครับในรายการคุณพระช่วยครับ
ครับ
ต่อไปนี้นะฮะก็จะมีอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะฮะในวัยเดียวกันนี่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกท่านหนึ่งครับลงทุนหวังจะร่ำจะรวยเหนื่อยทั้งแรงเหนื่อยทั้งใจอ่ะแล้วมาดูจุดเปลี่ยนมาเรียนรู้ครับว่าเขา หลุดพ้นตรงนั้นมาได้ยังไงแล้วพลิกชีวิตมาได้ยังไงนะครับคุณลุง Prasit Thongsai ครับ สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับโอ้โหนี่
โอ้อันนี้ชอบมากแขกที่มามีของในมือ
เชิญเชิญเชิญ
ขอบพระคุณครับ
โอ
ธรร้มดาแล้วบอกก่อนว่าลุงประสิทธิ์ความจริงนี่ความจริงต้องมาเบรกที่แล้วนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวแบ่งกัน ครับ
นี่มาไม่ทันนั่งเครื่องบินเขาไม่ให้นั่ง
แบ่งกันกินไม่หมด ทำไมฮะ
แขวนพระร่วงมา
เล่าให้ฟังหน่อยฮะคุณลุงประสิทธิ์ครับเรื่องราวของคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับลงทุนทุกอย่างปลูกต้นไม้ หวังว่าจะได้กำไรเม็ดงามแล้ว
อ๋อครับคือผมเป็นคนมักมากฮะตอนนั้นก็ทำราชการอยู่ดีๆฮะทำอยู่ตั้ง 29 ปีฮะทำการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคฮะเสร็จแล้วได้เงินเดือนมาประมาณ
ที่ไหนฮะ อ๋อ
30,000 ตอนนั้น
โอ้โห
ไปไปมาก็เหมือนว่ามันจะไม่รวยนะเดือนละ 30,000 เนี่ย
ครับ
คนมันงกอ่ะ
อืม
ผมกล่าวว่าจะต้องฟันสักล้านอะไรแบบนี้เงินต้องเยอะๆ
โอ้
อยากได้สักล้านหนึ่ง
ก็เลยครับนึกว่าควรจะแบบโกยอินเตอร์เลยอ่ะนึกในใจ
ครับ
ก็เลย early ออกมาจากการไฟฟ้า
ครับ
เสร็จแล้วก็มาขุดบ่อปลา7 บ่อ วันนั้นบ่อแรกเลยผมสั่งปลามาจากปลาแสงจากกรุงเทพ
ครับ
ประมาณ100,000 ตัว เอามาลงในบ่อเสร็จแล้วอาหารอะไรสั่งมาพร้อมเลยมาถึงก็เลี้ยงแต่ว่า มันไม่ได้ประเมินตัวเองว่าตัวเองนี่ยังความรู้ไม่พอ มาเลี้ยงวันนั้น130,000 ตัวอาหารก็หมดไป หลายหมื่นเหมือนกัน
ก็คิดแค่ว่าถ้ามันกินอาหารมันก็คงโตแล้วก็จับขายคิดแค่นั้น
ครับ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 ผม
ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย
ครับผมบ่อแรกเลยขาดทุนไป 8-9 หมื่นแล้วบ่อแรก พอหลังจากนั้นก็ขาดทุนไปเรื่อยๆน้ำท่วมอะไรบ้างบางทีหมดฤดูน้ำท่วมแล้วแต่ว่าโอ้โหงวดนี้ต้องฟันเป็นล้านแน่เลยก็นึกว่าสบายแล้วพายุเข้าอีกน้ำท่วมไปหมดอีก
โอ้โห ทำไม
ก็อยู่แบบเนี้ย
เหมือนขอโทษเหมือนแช่งเหมือนโชคไม่ดีมัน
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนั้น
เขาเนี่ยเสียที่งกเนี่ยพอเลี้ยงปลาอย่างเดียวพอปลาตายหมดหรือว่าปลาไปกับน้ำหมด
ไม่มีอะไร
ก็หมดเลยไม่มีอะไรมาทดแทนเลย
อ๋อ
โอ้ยนี่
ช่วงเดียวพอเจ๊งแล้วทีนั้นก็เนี่ยต้องมาคิดถึง ทางกรมนพวกทาง
ครับ ทหารเนี่ยนะฮะ
ทหารเนี่ยครับ
กรมนฮะ
แล้ว ก็นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตครอบครัวอีกทีหนึ่งผม
เขาให้คำแนะนำยังไงบ้างครับอยากรู้จังเลย
อย่างกรมนเนี่ย
ถึงได้พลิกชีวิตมาได้ขนาดนี้
เขาต้องบอกว่าลุงประสิทธิ์จะต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ต้องแบบผสมผสานแล้วเดี๋ยวนี้เกษตรต้องทฤษฎีใหม่ด้วยข้างบนนี่ผมปลูกเป็นทุเรียนพอใต้ทุเรียนนี่ก็เป็นมะละกอพอใต้มะละกอนี่ดูแล้วแสงมันยังเหลือบ้างก็มาปลูกเป็นกระชายดำ
ทุเรียน นะฮะ อ๋อ
พอจากใต้กระชายดำนี่เป็นขิงแดงอีกพอใต้ขิงแดงก็ปลูกเห็ดอีก
อ๋อ อ๋อ
เป็นชั้นลดพื้นที่พอปลูกไม่ได้เยอะเลยเป็นชั้นชั้นชั้น
จากปวดหัวแล้ว
จากหัวแล้ว
แบบปลาเปื้อไม่เหลือแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตอนนั้นคิดยังไงคิดมีคิดร้ายบ้างไหม
คิดเหมือนกัน
ลูกเมียยังไงบ้างลูกเมีย
ตอนนั้นตอนที่ เจ๊งล่มจมเลยเนี่ยจะฆ่าตัวตายเหมือนกันฮะ หลายครั้งแล้วผมคิดจะฆ่าตัวตาย
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่โจรยิงก็คิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกันเพราะว่า
โอ้เดี๋ยวนะ มีโจรยิงด้วยเหรอ
โอ้ยพลุนเลยผม
ทางใต้ เล่าให้ฟังหน่อยให้ยังไงครับ
ทางบ้านผมนะถ้าเกิดว่าใครดังๆเนี่ยเขาพยายามจะเก็บคนดังก่อน ผมตอนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมพอสมควรมีศูนย์สาธิตป้ายใหญ่เลยข้างหน้าศูนย์สาธิตและการเรียนรู้ทางการเกษตร
พอนี้เริ่มทำให้มีความรักความสามัคคี
ไม่ได้
ไม่ได้
แม้แต่โรงเรียนก็ต้องเผาอนามัยนี่เดี๋ยวจะไปรักษาตัวก็เผานะ
ก็ฟัง
ครับแล้วคนใน
เห็นทหารเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ไม่ได้
ก็ทหารโดนก่อน
แล้วยังไงคุณลุงเล่าวันนั้นให้ฟังวันที่โดนยิง
ใช่ โอ้โห ก็ผมรู้แล้วว่าคิวต่อไปน่าจะเป็นผม
อ้าวรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เพราะว่าติดกับสวนผมมัน
ไปแล้ว
ตายแล้วคนหนึ่งโดนก็ไป2 นัด
แล้ววันนั้นเป็นไงตอนเช้าหรือตอนสายหรือตอนเย็น
5:30เกือบจะ6 โมงอ่ะมุ้งมิ้ง
โพเพเลย
เย็นนะ
เย็นๆในขณะที่ว่ามันจะมายิงวันนั้นมันก็ขับรถมาเลยพอขับรถมาปั๊บพอผมเห็นข้างหลังผมก็
มอไซค์หรือกระบะ
มอไซค์
มอไซค์
มันก็ซ้อนมา2 คนผมก็รู้แล้ว
ใช่แล้ว
น่าจะใช่ผมก็ชะลอเตรียม ทำว่าผมเตรียมซ้อมพร้อมที่จะยิงแล้ว เขาก็ขับผ่านไปก่อนพอเห็นว่าผมพร้อมเขาก็ขับผ่านพอผ่านปั๊บผมก็สบายแล้วพอถึงสวนพอดีมันอยู่หน้าสวนนะ พอถึงสวนพอดีผมหันไปเอ้ามาอีกคันนึงเรา แต่ว่าคันนี้ของจริงน่ากลัว
นี่คันหลอกคันจริงนะ
มีคนหลอก เสร็จแล้วพอมาใกล้เข้ามาผมก็ดูอ๋อไม่เป็นไรมาคนเดียว พอมาคนเดียวผมก็สบายใจแต่ว่าเพื่อความแน่นอนผมก็ดูทางกระจกหลังอยู่เรื่อยตลอดเวลาเลย พอใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาปรากฏว่าไอ้คนขับน่ะมันอ้วนแล้วคนยิงน่ะมันเล็กอยู่ข้างหลังมันแอบอยู่
โอ้โห ตายแล้วคุณลุง
นั่นแหละมันก็โผล่ปืนมาทางคอเพื่อนมันแล้วก็โผล่หัวแล้วก็พอห่างจากผมสัก2 เมตรมันก็ปังเข้าหลังผมเลย
เข้าหลัง คุณลุงไม่ทันอะไรเลยตอนนั้น
ไม่ทันเลยทีนี้มันปังก่อนพอปังก่อนรถผมก็ช้าใช่ไหมมันก็แซงขึ้นมาพอแซงขึ้นมา เลยผมไปประมาณสักเมตรกว่าทีนี้มันออกกระบอกปืนอะปังเข้าคอหอยปุ้งปุ้งเข้านมเนี่ย
ฮะ
4 นัด
4 นัดเลยพอโดนเข้าไปจังๆเลยใช่ไหมทีนี้โดนเข้าไป
ลุงขับรถเลยลุงขับมอเตอร์ไซค์
ผมขับไม่ผมขับรถโชเล่ทีนี้โจรมันก็ไปรออยู่ข้างหน้าฮะมันเลยยิงแล้วมันก็ไปเลยมันกะว่า
รอ ดูหน่อย
รอดูหน่อยกะว่าจะตัดหัวหรือไม่ก็จะเผาจะซ้ำอะไรแบบนี้นะ
ซ้ำ
รู้สึกยัง
รู้แล้วเลย มันวาวแล้วแหละ
โดนยิง เริ่มแล้ว
วุบวุบมันวูบแล้วมันวูบแล้วเสร็จแล้ว
แต่ใจยังนั่นอยู่
แต่ก็ยังสู้
แต่เก่งมากไม่เป็นล้มแล้วไม่
ไม่ล้มไม่ล้ม
แล้วทีนี้ไงฮะ
เสร็จแล้วเขาก็มองหน้าผมเขาก็รอท่าซ้ำไงแต่ผมก็ชักพอชักลูกเลื่อนแล้วจะไม่พอจะยิงไงพอจะยิงทีนี้ยิงไม่ได้ไงเพราะว่ารถไอ้โชเล่นี่มันสะบัด
ทราย
มันก็แกว่งไปแกว่งมาเนี่ยแล้วถ้ายิงตรงมาช่วงนี้มันแย่
เข้าเรา
แกว่ง
เข้าเรา โอ้
ลุงผมไม่เคยได้ยินใครเล่าเหตุการณ์ร้ายที่ตลกอย่างนี้นะลุง
โห
ไม่ใช่เรื่องตลกนะ
เรื่องนี่ เรื่องเศร้านี่เรื่องเศร้าเล่าแล้วขำนะเนี่ย
ทำไม ไม่โดนเขาคุณนะคุณว่าตลกถ้าโดนเขาคุณนะคุณว่าไม่ตลกกับเรื่องนี้
มันรอดมาได้มันถึงตลก
เป็นไง
นั่น
ถ้าไม่ละแล้วทีนี้มันกระปืนก็ใส่อย่างนี้
รถตายแล้ว
พอแกว่งนี่ใช่ไหมพอแกว่งก็ยิงไม่ได้มันก็สบตากันไป
ฮะ เดี๋ยวนะคุณลุงหรือจะเป็นการหลอกให้รู้ว่ามีหลายกระบอกนะเว้ย
ผมตาลายหมดแล้วตอนนั้น
แล้วไงฮะ
เสร็จแล้วพอแกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้ใช่ไหมผมก็จับแขนหาไม่เจอ
โอ้โห
มัวมองหน้ากันยงแกว่ง
หาแฮนด์ไม่เจอ
หาแฮนไม่เจอพอเห็นหาแฮนไม่เจอเสร็จรถผมก็แกว่งไปแกว่งมาก็ตกพุ่งไปในคู
ครับ
พอตกในคูไอ้นู่นเห็นว่าผมชักลูกเลื่อนเลยมันก็หนีไงมันก็ขับรถหนีไปห่างไปประมาณสัก30 เมตรได้
ฮะ
ผมก็ยิงหลังไปโป้งนัดนึงก่อนแล้วยิงอีกนัด
โอ้มันรู้แล้วมันรู้แล้วว่าเราได้สติแล้ว
ได้สติแล้วแล้วก็ยิงแป๊กอีกทีไม่ออกมันก็หายตูดไกลไปลิบแล้ว
น่าเกลียดแต่อยากเห็นแผล
เอาให้ชัดๆเลย
ไม่ใช่เมียแทงแล้วมาบอก เรามาบอกว่าโดนยิงไม่เอานะ
ใช่ แม่ของจริง
แอบเที่ยวคาราโอเกะเมียแทงแล้วก็มา บอกว่าโดนยิงไม่เอานะ
ผม แขวนพระโกหกได้ไงอ่ะ
ของจริงของจริงไหนขอดูครับคุณลุงครับขออนุญาตท่านผู้ชมนะฮะ
นัดแรกตรงนี้ฮะ
อันนี้ของจริงนะฮะ
ครับนัดแรกเนี่ยตรงนี้
นี่นัดแรกที่ยิงข้างหลังใช่ไหมฮะ
ข้างหลังครับนัดแรก
นี่นะฮะนี่นะช้านิดนึงฮะ
แล้วมันโผล่ข้างหน้าแล้วลุง
ปังมาแล้วไปไหนฮะ
ไอ้นัดนี้มันมาอยู่ที่คอฮะตอนนี้เอ็กซเรย์ดูแล้วที่คอ
โอ้ อยู่ที่คอมันพุกมันตามโค้งขึ้นมาไง
เอ๊ะมันไปยังไง
เหรอ
มันชอนขึ้นไป
ช้อนขึ้นไปไง
กระดูกไง
ลูกวิ่งไป
เสร็จแล้วปรากฏว่า
พอมันเข้าปะทะกระดูกปั๊บมันจะขึ้น
ดีไม่ใช่ลูกระเบิดนะมันเป็นหัวกระสุนถ้าไม่ใช่หัวระเบิดนะยุ่งเลย
ไม่ใช่หัวระเบิด ถ้าหัวระเบิดก็ตาย
แล้ว มันก็ตีแซงแอบขึ้นไปห่างประมาณสักเม็ดหนึ่ง
ลูกที่สอง
ปุ้งก็คอหอย
โอ้โหนี่มาดูนี่ฮะลูกที่
คอหอย
ขอโทษครับ
สองนะ
ครับ
นี่นะฮะโอ้โหลูกที่สอง
แล้วทีนี้พอเข้าคอหอยแล้วก็ปุ้งเข้านมซ้าย
นี่หัวใจเลยนะฮะ
หัวใจฮะ
แสดงว่าเขาถูกฝึกมาอย่างดีเลยนะคนยิงเนี่ย
ครับผมปุ้งสองนัด
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวเลยครับ
ลูกเมียห้ามไหม
ห้ามเลย ลูกเมียบอกว่าถ้ายังอยู่ยาลานี่ ไม่รู้วันไหนน่ากลัวจะเดดสมอลเล่แน่เลย
ย้ายซะ
ให้ย้ายซะ
ออกจากที่นี่ซะลุงยังคิดร้ายคิดว่าไอ้คนนั้นยังอยู่ไหมคนที่ทำร้าย
อยู่ครับ
เอาแล้วคุณลุงยังไงฮะถ้าเกิดลุงพูดแล้วก็ยืนยันอยู่นี่
คนเราเกิดมาอาศัยถิ่นแผ่นดินไหนใช่ไหม
ครับ
ต้องมีใจกตัญญูรู้คุณถิ่น
ครับ
ถ้าคนไทยรู้ตอบแทนคุณแผ่นดินจักไม่มีคำว่าสิ้นแผ่นดินไทย ผมถ้าต้องตายทั้งผมหรือว่าทั้งครอบครัวผมก็ยินดีแต่ว่าให้ประเทศไทยอยู่ได้ครับ
นี่แววตาลุงประสิทธิ์นี่ยังอยู่ใกล้ๆท่านผู้ชมแววตานี่ไม่ถอยเลยนะฮะสู้มากเลย แล้วรักษาตัวอยู่นานแค่ไหนครับ
ก็ใช้เวลารักษาอยู่ประมาณสัก เดือนหนึ่งได้
คนที่ยิงลุงวันนั้น เขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ
นี่คุณอย่าโยงคุณอย่าโยง แหม เรื่องกำลังสนุก
ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ ผมไม่เคยกลัวเลยฮะ ไม่ทราบคุณเห็นหรือยังผมนะงูมันมาในสวนผมนะทีหนึ่ง3
ฮะ
ตัว
งูเห่า
งูเหลือม
งูเหลือม
ยาวตัว5 เมตรมันมาที3 ตัวผมจับตรงนี้ตัวหนึ่งมือนี้ตัวแล้วจับมือขวาตัวแต่มันมา3 ตัวผมแล้วกัดหางเอาไว้ตัวหนึ่งไง
ไม่กลัวเลยลุง
ไม่กลัวเลยสู้กับมัน
เนี่ยผมแพ้กงเนี่ยแพ้กงสามตัวสู้ได้ ผมสามตัวสู้ไม่ได้เพราะผมไม่มีฟัน
นั่นน่ะฟันไม่มีฟัน
ได้แค่2 ตัวใช่ไหม
ได้แค่สอง
ได้แค่ 2 ตัว
เดี๋ยว
แพ้เขาตัว
โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้ทำไม เรื่องที่มันน่าใจหายใจคว่ำนะฮะดูสิฮะเศรษฐกิจพอเพียงเอาตรงๆนะตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ตอบคือตอนนี้ผมเริ่มที่จะเป็นห่วงความปลอดภัยของลุงแล้ว
ครับ ครับ อ๋อครับ
รู้ตัวเห็นหน้าเลยอะลุงเขามาในลักษณะไหนคุณลุงผมนี่ฟังดูเหมือนซุ่มโจมตีตลอดเวลาแต่นี่เห็นเลยอะคุณลุง
ไม่ โอ้โห ครับตอนนี้เหมือนกับว่ามันหายใจใส่ซอกคอผมอยู่เรื่อยๆเลย วิววิวอย่างนั้นอยู่เรื่อยเลย
คนที่มาทำไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
ไม่ใช่คนในหมู่บ้านมันมาจากที่อื่น มันมาจากที่อื่น เนี่ยเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรเอาละเราก็พอจะได้
ครับผม
ปฏิบัติต่อเรื่องราวแล้วกันนะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้
ครับ
ความสันติสุขนะครับความร่มเย็นเป็นสุขได้เกิดขึ้นกับพี่น้องภาคใต้โดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเชื่อว่าในโลกนี้มันไม่มีผืนแผ่นดินไหนที่น่าอยู่เท่ากับผืนแผ่นดินไทยแล้วเรามีพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องประชาชนของพระองค์ท่านเหลือเกินนะครับก็ขอให้เรื่องร้ายๆนะได้ผ่านพ้นไป
ครับ
นะครับผมท้ายสุดนี้นะครับอยากให้ทั้ง3ท่านนะครับมีอะไรที่จะกล่าวถึงพระองค์ท่าน ในเรื่องของพระเมตตาของในหลวงเชิญครับ
ในโอกาสที่พระองค์จงแต่ครบรอบ 82 พรรษานี่ก็ขอให้
ครับ
พระองค์จงหายจากประชวรแล้วก็มีความเจริญและก็เป็นพ่อขวัญพ่อหลวงของชาวไทยทุกๆท่านทุกๆคนตลอดไปครับ
ครับ
ผม <coughs> ก็ จะทำความดี ถวายในหลวง แม้จะตัวตายก็ยอมได้ครับ
โอ้ ท่านผู้ชมครับ ชีวิตกับละครนี่บางทีก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแต่ใครบ้างล่ะครับที่จะจบอย่างมีความสุขหรือใครบ้างที่จะจบอย่างไม่ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้นะฮะเราได้น้อมนำถึงโครงการดีๆนะครับพระราชดำริเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงวันนี้พูดคุยสัมผัสได้เห็นจริงทำได้จริงสำเร็จจริงและเหนือยิ่งกว่านั้นก็คือเรื่องของการรักผืนแผ่นดินไทยต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทยจากลุงประสิทธิ์จากตรงนี้ไปนะผมไม่รู้ใครจะเป็นยังไงต่อแต่ผมนั่งอยู่ตรงนี้พูดจริงๆว่าขนลุกนะเพราะว่าถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครก็ไม่ได้สัมผัสถึงความกลัวที่เกิดขึ้นตรงนั้นแต่ลุงไม่กลัวเลยลุงก็ยังยืนหยัดกับครอบครัวกับลูกกับเมียว่าเราต้องอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยเราต้องรักษาพื้นแผ่นดินไทยนี้ไว้
ครับ
วันนี้นะครับต้องกล่าวขอบคุณนะครับคุณลุงทั้ง3ท่านอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณลุงครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ช่วงหน้าพบกับจำอวดหน้าม่านครับวันนี้จะฉ่อยเรื่องอะไรต้องติดตามแต่ตอน